สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับ ทางช่อง YouTube Old School นะครับ วันนี้ผมพาเพื่อนๆนะครับมาเที่ยวที่ตลาด The Walk เกษตรนวมินทร์นะครับ เป็นตลาดใหม่นะครับที่เน้นรถเรโทรคลาสสิกนะครับ ชื่อตลาดอะไรเพื่อน
เฮียตลาดอะไรวะ The Walk The Walk
ไอ้สัสไม่
เฮียมึงไม่เตรียมมากูก่อนเลยกูเออตลาด
ลาน
The Walk นะครับเอ่อตรง
ลานเทเรโทร
ร้านเทอะไรนะ
ไอ้เหี้ยป้ายอยู่ข้างหน้าลานเทเรโทร
ไอ้เฮียกูไม่ได้อ่านป้ายเลยเออแต่
เอาเหรอ วันนี้มีรถอะไรมาโชว์เพื่อนๆบ้างบอกดิ
บอกเลยนะครับ วันนี้นะใครที่เป็นสายมอไซค์นะครับสายสายซิ่งนะ
อืม อ่า อ่า
ต้องบอกเลยว่าวันนี้คุ้มจริงๆนะครับได้เห็นรถทุกแนว
ใช่ใช่รถเยอะ
ใช่ เพราะว่าที่ผมเห็นเห็นอยู่เยอะมาก
นี่เต็มเลย
เพื่อนๆ หน้ายาวอะไรมีหมดเลยฮาร์เลย์
ใช่ครับ
เวสป้า
พูดเยอะแล้วอุบไปหน่อย กว่าจะถึงสุดนู้นเป็นกิโลเลยนะ เดี๋ยวกูพาเพื่อนไปเดินกับมึง แล้วมึงก็รีวิวช่วยกูหน่อยได้ป่าววันนี้
บอกบอกเลยบอกเลยว่าถ้าเกิดว่าปิดคลิปไปก่อนนะครับพลาดมากบอก
อ่า โอเคไปเดี๋ยวเราไปลุยกันดีกว่า โอเค ไปเพื่อนลุยกัน นี่ฝั่งนี้ก่อนนิก เริ่มฝั่งนี้ก่อน
ดูพี่ๆหน้ายาวเขามานะครับโคตรเท่
ทำไมถึงเรียกหน้ายาวครับ
ไอ้เหี้ยมึงดูหน้าเขาสั้นมั้งเนี่ยเนี่ยมึงดูคอเขาดิ
อันนี้คือ
เขาสั้นมั้ง
โอ้ยเหี้ยยาวจริงว่ะ
เออ
โอ้แล้วขับงี้น้ำไม่ดีดเหรอวะ
อันนี้เขาถึงเร็วกว่าเรานะ
กูอยากรู้น้ำไม่ดีดเหรอวะ
ขับขับไปพร้อมกันนี่ถึงเร็วกว่า
เออ
พี่เขาเข้าเส้นชัยก่อน
มาไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆเพื่อนมีอะไรให้โชว์บ้างวันนี้ ฝั่งนี้ก็เยอะฝั่งนี้ก็เยอะ นี่หน้ายาวเยอะมากๆอันนี้รถอะไรนี่รถอะไร
นี่นี่มีรถยนต์แอบมาคัน รถแอบมาคันมิตซูบิชิ
ไปดูกัน
ฉันหลงฉันหลง
นี่คือรถฉลงอะเล็กมิตซูบิชิรุ่นอะไร
ไม่ใช่วะแต่ว่า
แลนเซอร์ครับ อ่า
บอกเลย
ไปหมดแล้วครับคุณลุงไปหมดแล้วครับ
บอกเลยสายแรลลี่
อ่า
หาโคตรยากเพราะว่าใช่เพราะว่าไม่ไม่ใช่ไม่ใช่แบบอันนี้นะเพราะว่าแบบคนเล่นสายแรลลี่น้อยมากเลย
คันนี้เหรอ อันนี้คือขับสี่แล้วเพื่อน
เอ่ออันนี้ ขับสองใช่
ขับสองเหรอครับอ๋อ โหเท่มากๆเลยครับ แล้วคุณน้าเปิดไฟทิ้งไว้อย่างงี้มันไม่กินแบตเหรอครับ
นี่บอกดู part ด้วย
ไม่ได้เล่นมุกนะเนี่ย
ดูซุ้มล้อ
อะไรนะเล็กอะไรนะ
ดูซุ้มล้อดู part ด้วยขอโทษนะครับแรลลี่ของจริง
เออ สุดยอด สุดยอด งานมอไซค์แต่ก็ยังมีรถเรโทรมาให้เราชมนะ อ่าไปกันต่อเพื่อน ยังอีกยาวไกลนะครับ บอกเลยว่ารถวันนี้มาโชว์เยอะมากๆ เดี๋ยวแวะไหนก็ดี ดูรถกูก่อนได้ไหม ไหนๆก็มาแล้ว
ไอ้เหี้ย รถมึงเขาเห็นเยอะแล้วเชื่อกูดิ
<laughs> ให้
นี่ดู
ให้ดูนิดนึงให้ดูนิดนึงให้ดูนิดนึงอ่า วันนี้เอารถมาโชว์นะครับเป็น Toyota Crown นะเพื่อนๆนะ เอ็ม เอส ห้าสิบห้า นะครับหลังจากออกจากอู่ทำสีมานะครับตอนนี้ก็เอามาโชว์ที่ตลาดด้วยนี่มีของโชว์ขายเป็นพวกอะไหล่ฮาร์เลย์นะครับแล้วก็ฝั่งนี้ก็เป็นรถคุณนิกนะครับเป็นรถอะไรนะมึงอ่ะ
น้ำยาว วอลโว่สองสี่สี่ ดี แอล แล้วครับอันนี้เพิ่งเพิ่งทำเพิ่งทำสีเสร็จมาวันนี้เลย
อ่า มึงทำสีเสร็จวันนี้เลย
แล้วก็แล้วก็เอาน้ำยาเฮี้ยนี่ขัดเข้าไปนะครับสีลอกทั้งคันเลยเฮี้ย
<laughs> กูกูจะขายออกไหมเนี่ย
หยอกหยอก
สวยสวยสวยอ่ะไปต่อนิก
ไป
พาไปดูหน่อยมีรถอะไรบ้างวันนี้ มึงตื่นเต้นไหมเนี่ยกูเห็นมึงเหมือนเฉยๆมากเลย
Custom Custom เป็นไง
เออ เฮ้ยสวยว่ะ
ยอด ดูดูฝาถังน้ำมัน
ดูเครื่องดิ
ดูฝาถังน้ำมัน
โอ้อันนี้มึงกดเลยเนี่ย
เย้
โคตรโหดโคตรโหด
สุดจริง
หายากมากเลย
อันไหนหายาก
ดุมล้อมันเหรอพี่
ใช่
อืมคันนี้สวยคันนี้สวยล้อล้อหลังโคตรเท่เลย
เออแต่มันไม่มีซี่อ่ะ
หน้ายาว เหมือนเป็นแม็กมันนะพี่
อ่า
อ่าร้านขายของเยอะมากๆเลยนะครับ ฝั่งนี้ก็เป็นร้านขายพวกอันนี้ด้วยนะฟูทักด้วยนะอ่า
อร่อยอร่อยนะร้านนี้เอามากินละเอามากินละ
นี่คุณน้าร้องเพลงด้วย อ่า เพลงยุคเก่า นี่คันนี้สุดยอด
บอกเลยคันนี้พี่เขาขัดน้ำยา
สุดยอด
เอ็ม โอ School เข้าไปแล้วดูความเงา
อ่าหลังจากขัดแล้ว
หลังจากขัดแล้วสีลอกทั้งคัน
ทุย นี่ถ้าไม่ดีจริงนะไอ้เหี้ยเขาไม่มาตั้งตรงนี้หรอกบอกให้เลยนี่ น้ำยา MOldSchool นะครับบูมบอสรีมูเวอร์
คันนี้ คันนี้สุดสุดจริง
สวยๆ เชฟโรเลตอิมพาร่า เอส เอส สวยสวยสวย
คันนี้คันนี้ที่เป็นสีแดงอยู่ในภาคสามปะวะ
เออ
ใช่ป่ะรุ่นนี้ป่ะภาคภาคเอ้ยไม่ใช่ดิภาคสี่ที่
ภาคสุดท้ายก็มี
เหรอ
ภาคสุดท้ายก็มี ไปต่อนิกเหลือไกลเลยเพื่อน
เออโอเค ไปคันนี้ข้ามไปคันนี้คันนี้ข้ามไปข้ามไป
อันนี้โชว์นิดนึงคันนี้โชว์นิดนึง อ่าน้ำยาไปโชว์ไว้นะครับนี่ไปหน้ายาวอีกคันหนึ่งนะครับโชว์สวยๆเยอะมากๆเลยเต็มเลยวันนี้เอารถมาโชว์
โหดมากครับพี่รถสวยมากครับ
นี่เดี๋ยวพาดูนะครับวันนี้มันเป็นตลาดนัดด้วยนะครับแล้วก็เป็น ที่จอดรวมรถด้วยนะครับพูดง่ายๆใครอยากมาเที่ยวที่นี่เชิญเลยนะครับเรียนเชิญเลย
เฮ้ย
พี่ต้อยมาแล้วครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดี
อ่
ผมสวัสดีครับ
ครับพี่ต้อย
า เอาเลยไหมพี่
ด้านในเลยครับด้านใน
หรือว่าเก็บตังค่าค่านี่ก่อนค่าที่ก่อน
อ๋อเสร็จแล้วร้อยไม่มีไม่มีเก็บตังค์เฮ้ยไม่ได้ไม่มีเก็บตังค์
อ๋อไม่เก็บตังค์แค่ฟรี
อันนี้อันอันนี้คือขายขายฟรีเลยใช่ป่ะพี่
อ๋อตอนนี้นะครับผมพื้นที่เราให้ให้ให้ขายฟรีแต่เราเก็บแค่ค่าไฟ
อ่
อ๋
กับค่าทำความ
า
อ
สะอาดแต่จริง
เพื่อนๆตามมานะครับผมบอกเลย
<laughs> ดีครับ
ๆนี่เจ๊มาจากไหน
อานิกมาเดี๋ยวให้
มานะ
ได้ได้ได้ครับ
พาให้พี่ต้อยพาเดินเดินหน่อยเดิน
ให้คุณนิก อ่าพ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 ี่ต้อยเดินเที่ยวดีกว่าแล้วให้พี่ต้อยแนะนำตลาดให้พวกเราชมกัน
ได้ครับผม แนะนำตลาดนะครับ
ไปแช็ค
วันนี้เป็นครั้งที่สองเลยครับพี่ต้อย
ขอรีวิวไฟลอยแป๊บ
ใช่ครับผมใช่อันนี้ครั้งที่สองแล้วครั้งที่สองครั้งแรกก็เมื่อต้นเดือนที่แล้ว
เดี๋ยวไม่ลอยพี่
ครับพี่
อ่าตอนนี้เดือนละครั้งอยู่
อ๋อเดือนละครั้งอยู่โอ้ยแต่ว่ารอบนี้ผมว่ารถมาเยอะขึ้นนะพี่
อ่ากระแสตอบรับก็ได้อยู่เพราะว่าเพื่อนๆที่มาตอนนี้ก็ เริ่มเริ่มทยอยจากการว่างเพราะว่าครั้งครั้งแรกนี้รู้สึกว่าจะมีกิจกรรมชนกัน
ครับพี่
แต่ครั้งนี้จะจะจะเริ่มโอเคขึ้น
เยอะมากฝั่งนู้นโคตรเยอะเมื่อกี้ผมไปเดินมารอบนึงแล้วพี่
อ่าด้านหลังด้านหลังรถเต็มเลย
โหรถโคตรเยอะเลยพี่
พี่พี่ต้อยเดี๋ยวรบกวนพี่ต้อยแบบว่าพาเดินดูแบบมอไซค์หน่อยได้ไหมรีวิวนิดนึงอ่ะพี่เพราะว่าเพราะว่าช่อง
ได้ รีวิวเหรอโอ้ไม่ไม่เก่งนี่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 ผมเก่งแน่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 
จักรยาน
นี้ได้เลย
อ๋อ
<laughs>
นี่สวยด้วย แบบไซ lowrider ไซ
น่ารักน่ารัก
lowrider ต้องมี
วันนี้ของเยอะด้วยรถเยอะด้วยนะครับ
ใช่ครับผมเน้นอะไรอะไรรถแนวรถ
อืม
นี่นี่นี่คันนี้มีราคาด้วยรีวิวให้พี่หน่อย
เขาขายด้วยเหรอเนี่ย
อ้าวนี่ไง
สองร้อยสี่สิบบาท
เฮ้ยไอ้เหี้ย
<laughs> อ่าสองแสนสี่นะครับฮาร์เลย์คันนี้อยากได้แวะมาเที่ยวลานเทเรโทรได้ครับ
โกปูนะคะมีไข่เจียวมีโกโก้นะคะ
โหรถเยอะจริงๆรถเยอะจริง
มีมีไข่เจียวมีโกโก้แวะมาทานกันเยอะๆนะครับเพื่อน
ๆอ่า
อ๋อไม่ใช่กันก็
ถึงแล้วถึงแล้วตรงเนี้ยไฮไลท์
ๆโหบอกเลยหลังจากนี้นะแม่งโคตรจุใจ
หลังจากนี้ไฮไลท์เลยเพื่อนๆรถโคตรสวยแล้วเท่ด้วยนะครับนี่คันนี้มาจาก
จุใจมากครับผมบอกเลย
Jurassic Park มึงดูมึงดูไอ้สัตว์มาจากรถ Jurassic Park เลยนะคันนี้ นะโห สวยจัดเลย นี่คือหน้ายาวเลยนะแต่ง custom แบบสวยๆเลยอ่ะ
ใช่ใช่ใช่ ชอบ ชอบชอบมากเหล็กกล่อง
ก็
จริง
โอ้สวยว่ะ
เออ
รถเยอะจริงๆเฮ้ยคันนี้สวยวันนี้
นี่นี่นี่
คันนี้สวยมากเลย ขายด้วย
มีละแต่
Zero Engineering
แต่ แต่พี่เขาไม่ไม่ได้เขียนราคาไว้นะว่าเท่าไหร่
สวยมาก พี่ต้อยคนมาที่นี่ก็สามารถเอารถมาจอดขายได้ใช่ไหมพี่
ใช่ครับผมคือ
เออดีอ่ะ
อารมณ์ประมาณว่าเหมือนยุคก่อนที่ว่าเราแลกเปลี่ยนแลกเปลี่ยนของกันมากกว่าก็ใครที่ว่าขับรถมามีของมีเหลือจากที่ว่าแต่งแล้วซ่อมแล้วไม่รู้จะเอาไปไหนมาที่นี่เลย
แลกเปลี่ยน อืม อืมเออ
มีทั้งแลกเปลี่ยนซื้อขายอ่าถูกใจไหนซื้อขายได้
ดีอ่ะพี่ ดีมากดีมากเลยพี่โอ้โห นี่กูชอบคันนี้ว่ะโคตรสวยเลย สวยมากเลย
ขอขอกูขอขอเป็นคันนี้ได้ปะ
ได้
ชอบชอบคันนี้มากเลย
ขับโคตรไกลอ่ะ ขับไกลนี่คือมึงไอ้นี่แน่แน่นอนเลยไข่แตก
เออ
ไข่แตกอันไหนไข่แตก อันไหน
คันนั้นคันนั้นแหละ โชคมันไม่ค่อยมีเจ๊โชคหลังมันไม่มี โอ้พี่ต้อยรถเยอะมากเลยพี่
ได้อยู่ได้อยู่ตอนนี้ค่อนข้างอยู่
โอ้เพียบเลยเพียบเลยเพียบเลย
ทีมงานว่างอยู่ช่วงนี้
ก็คือเป็นทีมงานที่พี่ๆแบบว่ารู้จักกันหมดเลยครับพี่
ใช่ครับผม
ชวนกันมา
ใช่ใช่
อืม
วันนี้มาจากแก๊งห้วยขวางตู่ตัวนี้
อื ม
สำหรับสาย custom สาย custom เนี่ยพี่พี่ตู่เขายืนอยู่เดี๋ยวลองลองมาเผื่อเพื่อนๆสนใจอยากทำ รถทำอะไรแบบนี้ก็เราก็มีช่าง
อ่า
ที่เข้ามาก็ของพี่ตู่สายห้วยขวางเขาก็มา
ครับพี่อ๋อครับ
คือบางคนที่ว่ายังไม่รู้จักร้านอะไรก็มาเจอได้ที่นี่ทั้งช่างทั้งคนขายทั้งอะไรก็จะเจอ
อ่า เอารถมาโชว์ด้วย
ใช่อารมณ์ประมาณนั้นแหละ
เออ เจ๋งเลยพี่
เออดีนะพี่มีมีช่างแนะนำแบบเออมาหาแบบร้านมาหา
ใช่ใช่ใช่ไม่บางทีอ่า
connection
บางบางทีเรามาเล่นรถแบบเนี้ยแต่ไม่เจอช่างไม่แบบเนี้ยมันก็
ใช่ใช่ใช่
มันไม่จบอ่ะ
ใช่
ไม่รู้จะไปทำกับใคร
อ่าไม่จบไม่ไม่รู้จะไปทำกับใครทำกับใคร
อ่า
โอ้รถเยอะจริง
เมื่อกี้เมื่อกี้คันตาน่ากลับไปแล้วอ่ะ
อยากได้เหรอ
มันมีคันตาน่าอยู่สองคันเออมันเป็นรถที่กูเคยมีเว้ยแล้วกูชอบมากเลย
อ๋อ สวยจริงแถวนี้รถเยอะด้วย คือไม่ได้มีแต่ มอไซค์ bigbike นะมอไซค์เล็กก็มี Honda C ก็มี
อ่ามีมี
เออ
เนี่ย Honda C ก็มีไปดูกันไปดู
มีใส่
เอ็นอาร์เอ็นอาร์
กันไปดูกัน นี่ สวยๆเลยนะครับ
นี่นี่ไงน้องรถน้องคุณเปล่า
เออรถน้องกูอ่ะ
รถน้องคุณปะเนี่ย
ใช่ใช่ใช่ไปไหนรู้เจ้าของ
เจ้าของเจ้าของไปไหนละเจ้าของเจ้าของทางนี้เลยทางนี้เลย
แนะนำรถหน่อยแนะนำรถหน่อยอ่าสวัสดีครับสวัสดีครับ คันนี้เป็นรถอะไรครับผมเนี่ย
อ่า yamaha ที ดับเบิลยู ครับ
อืม โหสวยจัดเลย
เออเท่นะ
คิดดูขนาดแต่ก่อนเล่นฮาร์เลย์เล่น Triumph มาหมดเลยนะกลับมาเล่นรถซีซีเล็กลงเออ
ยิ่งเล่นยิ่งยิ่งเล่นยิ่งเล็ก
เออเอาที่แบบคล่องแคล่วขับสบาย ลุยได้ทุกสถานการณ์
ไม่ได้ต้องปลอดความปลอดภัยมากขึ้นเว้ย
อ่า
คือประเด็นคือถ้าแรงไปเมียด่าไงกล่องตัดไอ้เหี้ยต้องเล็กลงเรื่อยๆเล็กลงเรื่อย
<laughs> อ๋อ งานมีแค่ศุกร์เสาร์อาทิตย์แต่ว่างานรถใหญ่ๆครับมีเดือนละครั้ง อ่า มันสวยจัดเงามากเลยเนี่ย ต่ออันนี้ก็เป็น Honda C นะครับมากันเยอะเลยตีลง C ร้อยนี่เอาลงอะไหล่มาเพียบเลยนะครับ อ่ะเพื่อนๆเดี๋ยวไปเรื่อยๆมันจะมีอะไหล่ด้วยนะฝั่งนี้สำหรับคนที่ยังไม่เคยดูอาอะไหล่
ๆพาพามาดูอะไรโอ้โหโคตรเยอะเลยอ่ะ ดูดิ
คือมาที่เนี่ยแม่งไม่ได้ว่ามีแต่มาดูรถไว้เพื่อน
ใช่
มาดูอะไหล่ด้วยสำหรับคนที่แบบตามหาอะไหล่ ของขาดอะไรเงี้ยอ่ารถยนต์ก็มี
รถยนต์ก็มีนะครับรถยนต์ก็มีนะ อันนี้อันนี้นี่นี่กระจังหน้าอันนี้เจ็ดเจ็ดสี่ศูนย์ป่ะครับ
นี่มีแต่สวยๆรถเท่ๆทั้งนั้นเลย อารมณ์อะไหล่เพียบ
ตั้งงานเลยกันนี้กันนี้ก็ยากกว่าเพื่อนแล้วตั้งงานแล้ว เริ่มแน่นอน
ผู้หญิงขับไปเล็กโคตรโหดอ่ะ
โหดอ่ะ
โอ้ไปต้อยพี่เขาโคตรเจ๋งเลยอ่ะผู้หญิงผู้หญิงขับด้วย
โอ้สุดยอด นี่เขามาจากนนท์
นนท์เหรอพี่
นนท์ที่อบต
อ๋อ
ไม่ธรรมดาเลยพี่
อ๋อครับ
สุดยอดสุดยอดขี่เดี๋ยวอาทิตย์หน้าก็ขับลงใต้อีก
ขับคันนี้นะพี่
ล่อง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 
ยอดเลย
ลงใต้ลงใต้ทั่วทั่วนี้ไปทั่วทั่วประเทศไทยเลยนะ
ยอดเลย
สายผู้หญิงสายผู้หญิง
โหรถเยอะจริงเพื่อนๆมาเจอแบบแต่ละคันที่มาเดินที่งานแบบ
เฮ้ยแต่แต่แต่หาหายากนะผู้หญิงขับ
เออผู้หญิงขับแล้วขับหน้ายาว
คือคือเห็นเห็นผู้หญิงขับ
ไอ้เหี้ย
bigbike เราว่าแปลกแล้วเพื่อนเจอผู้หญิงขับหน้ายาวนี่โคตรเฟี้ยวเลยบอกให้
อืม แม่งแบบ ยากอ่ะเรายังไม่กล้าซื้อขับเลย
มีมีของกินก็มีนะรีวิวให้เพื่อนๆดูด้วยเผื่อมาตลาดนี้
มีอะไรมีอะไร
อันนี้นี่นี่นี่ตับย่างนะหมูย่างอันนี้ทีเด็ดเลย เมื่อกี้เมื่อกี้เมียกูแดกเข้าไปเหี้ยนอนแล่สัตว์อยู่หลังรถ
<laughs> เมา
ขอบคุณครับอะไรอ่ะ
ของกินก็มีของใช้ของขายก็มีรถก็มีอะไหล่ก็มีโหครบเลยครับตลาดนี้วันเสาร์นี้จะเป็นวันใหญ่นะครับเพื่อนๆครับ รถเท่ๆมาโชว์กันอะไหล่รถของใช้นะครับเพียบเลยนะครับ
เมียกูอยากได้หมวกกันน็อกว่ะ
ไหนอ่ะ
นะ แต่แต่กูไม่มีมอไซค์
อืม
หมวกกันน็อก
หลังจากที่ผมพาเพื่อนๆนะครับไปเดินเล่นที่ ตลาดลานเทเรโทรนะครับที่เดอะวอล์กนะครับตอนนี้เราก็เตรียมตัวกลับกันแล้วนะครับนี่รถผมก็เก็บของเรียบร้อยแล้วรถเพื่อนผมคุณนิกก็เก็บของเรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวยังไงใครชอบคลิปวันนี้นะครับก็อย่าลืมนะครับกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ช่อง MOldSchool หน่อยนะครับจะได้มีคลิปดีๆรีวิวรถสวยๆให้เพื่อนๆชมกันต่อนะครับแล้วเจอกันใหม่นะครับเพื่อนครับสวัสดีครับ อ่ามาดูก่อนนะครับเพื่อนๆโอ้โห กำลังจะกลับบ้านดูดิแบตหมดอีกแล้ว พาช่างมาด้วยก็อย่างนี้แหละสบายเลยพวกเรานะได้กลับบ้านแน่นอน ลอง test ดูครับพี่ ดีนะมาสองคันเอาอีกคันหนึ่งพ่วงได้นะครับ วันนี้ก็เรียบร้อยแล้วนะครับ ตลาดโล่งแล้ว คนทยอยกลับกันเยอะแล้วนะครับ รถคลาสสิก รถเรโทร รถมอไซค์วินเทจมากันเยอะมากเลยนะครับวันนี้ เดี๋ยวเราสตาร์ทกันดู ต้องใช้เวลานิดหนึ่งพี่ในการชาร์จแบต
ก็สักประมาณชาร์จสักประมาณหนึ่งนาทีครึ่งนะครับประมาณนั้นอ่าก็จะติดแล้ว
อ๋อแล้วอย่างนี้ต้องเหยียบเบิ้ลคันข้างหน้าไหมพี่อยากรู้
ไม่ต้องเบิ้ลครับ
อ๋อปล่อย
ปล่อยเขาอิสระชาร์จไปเลย
อ่าเข้าใจแล้วเข้าใจแล้ว เทคนิคเทคนิคการ จัมแบตนะเพื่อนๆนะ สตาร์ททิ้งไว้ก่อน
ไม่ใช่ กูงงมาก
อืม
กูเอามาทำไม
เอามาเยอะเกิน ติดแล้วครับผม เรียบร้อยแล้ว จัมแบตเรียบร้อยติดแล้วครับ